พวงโกเมน เป็นต้นที่ได้มาจากยุ่น เห็นว่ายุ่นเอามาจากวังน้ำเขียว ปลูกมาประมาณปีกว่าๆ ปีที่แล้วไม่ออกดอก ปีนี้ออกดอกแยะมาก สวย อันนี้เป็นสองช่อแรกที่บาน ยังมีดอกตูมอีกหลายช่อเวลาที่มันออกเต็มทุกบานทุกช่อ มันจะสวยมาก